เรื่องราวของเด็กชายวัย 12 ที่หลงรักในการทำอาหารใฝ่ฝันอยากจะเป็นเชฟในสักวัน แต่ทว่าสองครอบครัวทั้งฝั่งพ่อและแม่กลับมองข้ามความต้องการของเขา เจ้าตัวเลยต้องแอบไปร่ำเรียนกับเชฟมากความสามารถเพื่อพัฒนาฝีมือของตน หวังว่าอาหารทุกจานที่เขาทำนั้น มันจะสามารถรวมครอบครัวให้เป็นครอบครัวอีกครั้งได้ ในภาพยนตร์เรื่อง F แตกแต่ไม่ต่าง แรกเรื่องมาเราจะได้เจอเด็กชายวัย 12 เขามีชื่อว่าเอฟที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวของเขา เขาเป็นบล็อกเกอร์เขียนผ่านในโลกโซเชียลที่เขียนบรรยายเล่าเรื่องว่า บางคนเรียกเขาว่าอับบราฮัมในภาษาฮิบรู และอีกหลายคนเรียกเขาว่าอับราฮิมในภาษาอาหรับเขาชอบให้ทุกคนเรียกเขาว่าเอฟมากกว่า เอฟเล่าต่อว่าเพื่อนวัยเท่าเขาอะนะ บางคนชอบรถยนต์ ชอบให้พ่อแม่พาไปท่องเที่ยว และอีกหลายคนก็ชอบเทศกาลนักร้องอะไรแบบนั้น ส่วนเขาน่ะหรอ หนึ่งเดียวในใจเลย คือเขาชอบอาหาร และในซัมเมอร์นี้ เขาตื่นเต้นมาก มีแผนเอาไว้แล้วในใจ ว่าเขาจะเข้าแคมป์เรียนทำอาหารในเมืองบรุกลิน และจะไปชมเทศกาลอาหารที่จัดสตรีทฟู้ด อดใจรอซัมเมอร์ไม่ไหวแล้ว และนอกจากเขาชอบอาหารแล้ว เขายังชอบทำอีกด้วย เขาเองก็พอมีทักษะอยู่บ้าง แต่มันก็ต้องพัฒนาอีกเยอะ โดยในวันนี้เขาตั้งใจทำเค้กวันเกิดด้วยตัวเอง ปู่ย่าตายายของเขาจะมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อฉลองวันเกิดของเขา เอฟลงมือทำเค้กทุกขั้นตอน หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ระหว่างที่เขากำลังรังสรรค์ผลงานอยู่นั้น เขาก็มองไปเห็นพ่อกับแม่ ที่เหมือนจะถกเถียงกันบางเรื่องอย่างจริงจัง ก่อนจะกลับเข้ามาในตัวบ้าน พอเห็นหน้าลูกชาย ทั้งสองก็ปรับอารมณ์ เดินลันลาเข้ามาถามลูกว่าทำอะไรอยู่หรอ พอรู้ว่าเขาทำเค้กวันเกิดด้วยตัวเองพ่อกับแม่ก็ยิ้มแป้น ในตอนนั้นเอฟหาผงฟูไม่เจอ แม่ชี้บอกว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ เขาที่หาดีแล้วก็รู้มันไม่มี มันมีแค่เบกกิ้งโซดา แม่ที่ทำอาหารไม่เก่งนั้น ก็บอกให้ลูกใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแทนสิ เอฟได้อธิบายว่ามันไม่เหมือนกัน เบกกิ้งโซดาคือโซเดียมไบคาร์บอเนตบริสุทธิ์ แต่เขาต้องการผงฟู เพราะว่ามันจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดฟองอากาศ สิ่งเหล่านั้นแหละจะทำให้เค้กฟูขึ้น แต่แม่ก็ไม่มีผงฟูไง เท่ากับว่าเป็นอันจบจากนั้นก็ถึงเวลาปาร์ตี้รวมตัววันเกิดของเอฟ ครอบครัวฝั่งพ่อและแม่เดินทางมากินมื้อค่ำที่นี่ โดยครอบครัวฝั่งพ่อ พวกเขาเป็นชาวปาเลสไตน์นับถือมุสลิม ส่วนฝั่งแม่เป็นชาวอิสราเอล เป็นครอบครัวชาวยิว เวลารวมตัวกันทีไรนะ มีแต่คำว่าวุ่นวายภายตะกร้า ราวกับว่าคุยคนละเรื่องเดียวกัน ความเห็นไม่ตรงกันสุดๆ พ่อกับแม่ของเอฟเลยรีบ present บอกว่าวันนี้ลูกชายเป็นคนทำอาหารเองทั้งหมด ปู่ย่าตายายร้องว้าวก็จริง แต่สุดท้ายก็เขี่ยเลือกจะกินเฉพาะที่ตัวเองอยากกิน กินไปคำเดียวก็เปลี่ยนเรื่อง กลับมาพูดเรื่องศาสนา เรื่องความต่าง ระหว่างมุสลิมอะไรอย่างนี้ทำให้พ่อแม่ของเอฟทั้งคู่ก็หัวจะปวด ไม่พูดไม่เถียงกันสักวันจะได้ไหม อย่าเริ่มของขึ้นต่อว่าฝั่งตาที่จะให้หลานเป็นยิวอย่างเดียวและอยากให้หลานมาทางมุสลิมพูดออกไปว่าในวันหนึ่งที่เอฟโตขึ้นเขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะนับถืออะไรตาเองก็อยากให้หลานมาทางยิวเถียงกันไปมาอยู่อย่างนั้นจนแม่ของเอฟก็ตะโกนขึ้นไปขอให้ทุกคนหยุดพูดเรื่องนี้ก่อนได้ไหมวันนี้เป็นวันสำคัญของลูกชายนะเอฟที่ฟังสองฝั่งเถียงกันไปมาแบบนั้นเขาเลยแทรกขึ้นไปบอกว่าเขาจะเลือกและเขาจะเลือกทั้งสองอย่างเลยแต่ฝั่งตาก็บอกว่าไม่ได้หลานเลือกสองอย่างไม่ได้เพราะสองศาสนามันต่างกันก่อนปู่ย่าตายายจะเถียงกันแบบไม่หยุดไม่รู้ว่าหายใจทางเหงือกหรือไงทำให้เด็กชายอย่างเอฟที่ต้องมาฟังอะไรแบบนี้เขาก็เหม่อลอยกับสิ่งที่ทุกคนพยายามจะกดดันเขาพ่อกับแม่ของเอฟเลยรีบเบรกเอียดชวนทุกคนมาเป่าเค้กวันเกิดหลานชายกันเถอะแต่พอจะร้องเพลง Birthday เท่านั้นแหละทางปู่ย่าตายายก็ร้องแบบเมืองบ้านเกิดตัวเองทำให้เพลง Birthday มันก็เลยไปคนละทิศคนละทางทำเอาวันเกิดแทนที่จะมีความสุขกลับเต็มไปด้วยความแตกแยกซะงั้นแถมเราจะได้เห็นว่าเค้กวันเกิดของเอฟนั้นพวกเขายังแบ่งกันอย่างชัดเจนฝั่งตาเขียนว่าอับราฮิมฝั่งปู่ก็เขียนว่าอิบราฮัมแต่เค้กที่เขาเขียนนั้นเขาเขียนชื่อตัวเองว่าเอฟลงไปโดยเราจะได้เห็นว่าเค้กที่เขาทำมันไม่ฟูเลยสักนิดเพราะว่าเขาไม่มีผงฟูแถมงานเลี้ยงก็เลยไม่เป็นท่าปู่ย่าตายายเถียงกันฉอดๆและไม่มีใครกินเค้กเลยพวกเขาแยกย้ายบ้านใครบ้านมันโดยเอฟก็โพสต์ภาพเค้กของเขาลงโซเชียลเพื่อนๆเลยเข้ามาหัวเราะที่เค้กของเขามันเหี่ยวแต่ยอดไม่ฟูเลยสักนิดพอยิ่งอ่านเจอคอมเมนต์เชิงลบเขาก็รู้สึกแย่เข้าไปใหญ่แถมในวันนั้นเขาได้ยินพ่อกับแม่ที่ถกเถียงกันอยู่ชั้นล่างที่เขาต้องเลือกหากเขาเลือกมาทางยิวก็ต้องจัดพิธีบามิสวาแต่หากเลือกไปทางมุสลิมเขาก็ต้องถือศีลอดเอฟที่ได้ยินพ่อกับแม่ถกเถียงกันเรื่องนี้เขาก็ไม่อยากจะฟังหาอะไรเปิดดูก่อนจะเลื่อนไปเจองานสตรีทฟู้ดที่มีเชฟชื่อดังมากมายมาออกบูธเจ้าตัวเลื่อนไปเจอเชฟที่เป็นลูกครึ่งคนหนึ่งเชฟคนนี้เป็นลูกครึ่งระหว่างบราซิลกับแอฟริกาและมีความช่ำชองเรื่องการทำอาหารสองสัญชาติเชฟคนนี้มีชื่อว่าชิโกเอฟรีบหาข้อมูลในการออกบูธของเชฟว่าจัดที่ไหนอย่างไรพอรู้ชื่อถนนเขาก็จัดการแอบย่องเบาออกจากบ้านไม่อยากได้ยินครอบครัวถกเถียงกันเรื่องเดิมๆออกไปหาอะไรที่มันบันเทิงใจดีกว่าและสถานที่จัดงานสตรีทฟู้ดนั้นมันก็ไม่ไกลนักขึ้นรถไฟสายเดียวก็ถึงเลยเอฟเดินตามท้องถนนไปเรื่อยๆมองดูสองข้างทางไม่นานเขาก็เจอสถานที่จัดงานสตรีทฟู้ดที่มีอาหารมากมายหลายสัญชาติมารวมตัวกันที่นี่และด้วยความหลงรักการทำอาหารนั้นเขาก็แวะชิมแวะดมกลิ่นมันทุกบูธที่พวกเขาปรุงกันสดๆร้อนๆเอฟเข้าไปดมเข้าไปชิมจนมาถึงบูธของเชฟที่มีชื่อว่าชิโก้เขาเลยเดินเข้าไปดูไกลๆจะหยิบนู่นหยิบนี่ดูก่อนจะเอ่ยปากของานซะงั้นเชฟที่เห็นว่าไอเด็กนี่พูดไปทั่วเลยถามหาพ่อแม่ของเขาแล้วอีกอย่างนะฉันมีลูกมือมากมายไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเด็กอะไรกลับบ้านไปหาพ่อแม่ไปเอฟทำได้เพียงเดินห่างออกมาแต่ผ่านไปหลายชั่วโมงลูกมือของเชฟก็ได้เห็นว่าเด็กคนนั้นยังนั่งอยู่เลยเชฟที่มองไปเห็นก็เห็นใจ เดินเอาอาหารมาให้เขา เขาที่อยากชิมอยู่แล้วก็ดีใจมากรีบกล่าวขอบคุณซึ่งเชฟก็ทำเมนูขนมประเทศบราซิลให้เขาชิมเขาที่ชิมก็ชอบมากบอกว่ามันเหมือนฟาลาเฟลที่ยายเขาน่ะทำเลยเชฟเลยเล่าว่าอาหารมันก็เป็นแบบนี้แหละแตกต่างแต่ก็เหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ลงตัวด้วยรสชาติเขาเลยบอกว่าเขาก็เป็นลูกครึ่งปาเลสไตน์มุสลิมและอีกฝั่งหนึ่งฝั่งแม่เป็นอิสราเอลชาวยิวและตอนนี้มันเป็นอะไรที่โคตรซับซ้อนเลยหลายวันต่อมาจากนั้นเอฟก็แก้ตัวลงมือเข้าครัวทำเค้กขึ้นมาใหม่ซึ่งมันก็ฟูสวยงามตามที่เขาต้องการเลยโพสต์ภาพลงโซเชียลแม้บางคอมเมนต์จะร้องอีก็ตามซึ่งก็เหมือนเดิมเขาได้ยินพ่อกับแม่ที่ถกเถียงกันเรื่องเดิมๆอีกแล้วว่าเอฟต้องเลือกอะไรเพราะมันสำคัญเรื่องการทูตของเขาพอเห็นลูกชายเดินมาได้ยินพ่อกับแม่ก็เปลี่ยนเรื่องบอกว่าพวกเขาหาค่ายฤดูร้อนสอนทำอาหารให้ลูกเรียบร้อยและจะเริ่มเรียนในสัปดาห์หน้ากระทั่งถึงวันแคมป์ฤดูร้อนในการเรียนทำอาหารนั้นเขาก็ดีใจมากรีบไปที่นั่นพอเปิดประตูเข้าไปมันกลับไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เพราะแคมป์เรียนทำอาหารที่ว่าเป็นแคมป์ของเด็กอนุบาลแทบไม่ได้ใช้อุปกรณ์จริงด้วยซ้ำเอฟที่มองว่ามันไม่ใช่ละเลยหยิบแค่เสื้อเชิ้ตของแคมป์นั้นออกมาเนียนๆว่าเขาไปร่วมกิจกรรมมาแล้วก่อนเจ้าตัวขึ้นรถไฟ search หาสถานที่และตรงไปที่นั่นซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ที่ไหนแต่เป็นห้องอาหารของเชฟชิโก้นั่นเองพอรู้ที่อยู่มานั้นเขาก็ต่อรถไฟเพื่อเดินทางไปที่นั่นมีอาหารหลากหลายสัญชาติที่ผสมผสานกันโดยวันนี้พวกเขาจะทำอาหารจีนผสมบราซิลและเตรียมอาหารเพื่อไปออกบูธลูกมือเยอะมากๆต่างคนต่างช่วยกันทำคนละหน้าที่เชฟเองก็ช่ำชองควงกระทะทีไฟลุกวัตถุดิบทุกอย่างก็สดใหม่น่ากินในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าเอฟเดินเข้ามาในครัวของเชฟถือวิสาสะเปิดนู่นเปิดนี่ดูจนมาได้เห็นการทำงานในครัวที่แต่ละคนดูเซียนไปหมดทำหน้าที่ของตัวเองใครเก่งอะไรก็ทำตรงนั้นในตอนนั้นเชฟเห็นว่ามีเด็กมาป้วนเปี้ยนเลยเรียกเอาไว้เอฟรีบเข้ามาทักทายถามว่าเชฟจำเขาได้ไหมเขามีบางอย่างมาให้เชฟชิมน่ะเปิดกระเป๋าของเขาเอาของที่เตรียมมาที่เขาทำให้เชฟชิมมันเป็นอาหารผสมผสานเป็นราเมงแบบทาโก้ให้เชฟนั้นได้ลองดูแต่หน้าตาของมันค่อนข้างหยุยเชฟเลยไม่กล้าชิมเอฟเลยขอให้เชฟลองชิมดูก่อนก็ได้กัดสักคำก็ยังดีแต่เชฟมองว่าไอ้หนูนี่คงเข้าใจเรื่องการผสมผสานผิดไปลองหาอะไรอะไรที่มันดูน่ากินลองทำดูสิได้ยินเช่นนั้นเอฟก็แทรกขึ้นไปบอกว่าถ้าแบบนั้นเชฟก็สอนเขาทำอาหารสิเขาอยากเรียนรู้เท่านั้นแหละเชฟก็ถามกลับว่าที่นี่เหมือนค่ายฤดูร้อนหรือยังไงมองไปรอบๆสิที่นี่คือสถานที่ทำงานจริงระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้นลูกมือของเชฟก็เอาอาหารมาให้ชิมเชฟที่ชิมก็ร้องว้าวชมว่ามันอร่อยมากพอเห็นแบบนั้นเอฟก็ถือวิสาสะอีกแล้วแอบชิมของพวกเขาซึ่งมันก็เผ็ดมากแต่เอฟสามารถแยกออกได้ว่าน้ำจิ้มอันนี้ผสมซอสศรีราชาใช่ไหม ซึ่งเขาก็เดาถูกจนเชฟถึงกับงงเลยตัดสินใจให้เอฟช่วยงานก็ได้ให้เขามาที่นี่วันละ3ชั่วโมงช่วยงานเล็กๆน้อยๆและจะคิดดูว่าเชฟสามารถสอนอะไรเขาได้บ้างได้ยินเช่นนั้นเอฟก็ดีใจมากกล่าวขอบคุณไม่หยุดเดินตรงมาทักทายทุกคนแนะนำตัวบอกว่าเขาจะมาเริ่มงานในวันพรุ่งนี้กระทั่งวันต่อมานั้นเราจะได้เห็นว่าพ่อกับแม่มาส่งเขาที่หน้าค่ายฤดูร้อนเอฟรอให้พ่อแม่ขับรถผ่านไปก่อนและเจ้าตัวก็วิ่งเผ่นแลบไปยังสถานีรถไฟต่อรถไป 2-3 ป้ายเพื่อมายังครัวของเชฟเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ายฤดูร้อนออกพอเชฟเห็นว่าเขาเดินทางมาถึงก็มอบอาวุธให้นั่นคือผ้ากันเปื้อนเอฟเข้าใจว่าตัวเขาจะได้ช่วยงานทำอาหารไรงี้เลยมายืนรอคำสั่งแต่ที่ไหนได้เชฟให้เขาไปล้างจานบอกหน้าที่ว่าเขามีหน้าที่ล้างจานและทิ้งขยะไล่ให้เขาไปทำงานเดี๋ยวนี้ซึ่งเอฟก็ทำตามคำสั่งแต่ก็แอบมองพ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารกันอย่างช่ำชองเป็นอะไรที่ดึงดูดความสนใจมากกว่าล้างจานซะอีกเดินมองอยากรู้อยากเห็นไปหมดพอถึงเวลาเลิกงานเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อแคมป์ฤดูร้อนกลับเหมือนเดิมเช้ามาก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะๆรอให้พ่อกับแม่ขับรถไปก่อนแล้วเจ้าตัวก็เดินย้อนไปสถานีรถไฟเพื่อไปที่ครัวของเชฟมาช่วยงานล้างจานทิ้งขยะทำอยู่แบบนั้นวนไปเป็นสัปดาห์ยังไม่ได้ผัดยังไม่ได้ทอดอะไรทั้งนั้นล้างจานวนไปทำได้เพียงมองดูบรรดาพ่อครัวแม่ครัวที่รังสรรค์ผลงานกระทั่งวันหนึ่งนั้นเขาก็ลองขอเชฟทำอาหารบอกว่าเขาอยากเรียนรู้เชฟเลยบอกว่าการจะเป็นเชฟได้ต้องเรียนรู้พื้นฐานก่อนนั่นคือการล้างจานทิ้งขยะก่อนพวกเขาจะแอบมองการทำงานของเอฟที่ทำไปด้วยความไม่พอใจเจ้าตัวเองก็แชร์ภาพลงโซเชียลแฮชแท็กว่าเขาเป็นแค่คนทิ้งขยะกระทั่งตกค่ำวันหนึ่งนั้นแม่ก็พาเขามากินมื้อค่ำบ้านตาเขาได้เห็นตากินไวน์และอยากลองชิมดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไงซึ่งแม่กับตาก็อนุญาตชิมได้แค่พอรู้รสชาติก็พอก่อนจะเปิดภาพหวานๆให้ลูกดูสมัยที่แม่อาศัยอยู่ที่นี่กับตายายเล่าเรื่องการทำอาหารฝีมือของยายให้ฟังที่ยายก็หลงรักการทำอาหารส่วนเรื่องการทำงานช่วยเชฟนั้นวันนี้เชฟก็พาเขามาออกบูธสตรีทฟู้ดด้วยกันที่พวกเขาทำอาหารผสมผสานหลากหลายสัญชาติมากและเป็นอะไรที่น่ากินสุดๆเอฟเก็บภาพและบรรยายลงโซเชียลคอยดูเชฟทุกคนที่ปรุงอาหารอย่างใกล้ชิดและหน้าที่ของเขาคือการขายน้ำเลมอนพอเห็นแบบนั้นเขาก็ปิ๊งไอเดียคือการทำหวานเย็นเลมอนเติมสมุนไพรหอมๆอย่างใบไทม์เข้าไปและนำไปแช่แข็งกระทั่งอยู่วันหนึ่งที่เขามาช่วยออกบูธน้าเพื่อนร่วมงานคนนี้เลยเลี้ยงเบอร์เกอร์เขาเอฟที่กำลังจะกัดเข้าไปเขาก็หยุดชะงักถามว่าเบอร์เกอร์อันนี้หมูหรือเปล่าได้ยินเช่นนั้นน้าคนนี้ก็เข้าใจเลยเลยพูดออกไปว่าศาสนาเป็นเรื่องยากมันทำให้เราแตกแยกเปล่าๆนายไม่ต้องกังวลมากหรอกเป็นแค่เด็กดีก็พอแล้วเย็นวันหนึ่งนั้นเขาก็มากินมื้อค่ำบ้านย่าย่าทำอาหารปาเลสไตน์ให้กินเขาที่เคยกินไวน์ตอนบ้านตานั้นเลยจะขอชิมไวน์ได้ยินเช่นนั้นย่าก็ไม่พอใจบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์นั้นมันขัดต่อศาสนาของเราเราเป็นมุสลิมไม่อนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ปู่เลยเสริมอีกว่าแอลกอฮอล์ไม่ดีทำให้สมองเสื่อมไว พอพูดคุยกันได้ไม่นาน ปู่ย่าก็เอาอีกแล้ว พูดทำนองว่าไม่อยากให้หลานไปเลือกทางยิว เหมือนแม่ของหลาน จะให้มาทางนี้ให้ได้เลย เอฟที่ฟังก็ถามคำเดียวว่าปู่กับย่าไม่ชอบคนยิวหรอ ปู่เลยอธิบายว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาษา และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเท่านั้น หลายวันต่อมา เขาก็ยังคงมาช่วยงานเชฟอยู่ ในวันนี้เชฟทำเมนูอะไรสักอย่างที่มียักษ์ค่าเต็มไปหมด เชฟบอกว่ามันเป็นอาหารผสมผสานระหว่างเม็กซิโกกับบราซิล เอฟที่มาถึงก็เริ่มต้นด้วยการเสิร์ฟกาแฟให้ทุกคนได้กิน และดูเหมือนว่าวันนี้เชฟพร้อมแล้วที่จะเริ่มสอนงานเขา เริ่มต้นให้เขาลองปอกเปลือกยักษ์คาดู สอนวิธีการปอกที่ถูกต้อง ถ้าทำแบบนี้มันจะปอกง่ายขึ้น ซึ่งมันก็ง่ายจริงด้วย แถมวันนี้เขาไม่ต้องไปล้างจานเก็บขยะ และได้ลงมือทำครัวทำให้เขาก็รู้สึกดีมาก ปอกเปลือกยักษ์ขาทั้งวัน พอกลับมาถึงบ้าน เขาก็เปลี่ยนเสื้อ ใส่เสื้อแคมป์ฤดูร้อนกลับไปเนียนๆ เช้ามาก็ทำเหมือนเดิม เปลี่ยนเสื้อออก แล้วมาที่ครัวของเชฟ และได้เรียนรู้งานมากขึ้นเรื่อยๆ เชฟเริ่มสอนวิธีการปรุง และสอนวิธีการผสมผสานเมนูต่างๆ mix ให้ประเทศนั้นประเทศนี้เข้ากัน ไม่ว่าจะเป็นหวานคาว เขาได้เรียนรู้ไปในตัว และจดสูตรตามลงไปด้วย ว่าปรุงแบบไหน มันถึงจะเข้ากันกลมกล่อม และเป็นอะไรที่โคตรจะลงตัว ก่อนจะโพสต์เรื่องราวของเขาลงโซเชียลเช่นเดิม ซึ่งพอถึงวันศาสนา เขาก็ไปร่วมพิธี วันนี้เป็นพิธีบามิสวา ที่ตาคอยบอกคอยสอนเขาว่าต้องทำอย่างไรบ้าง แต่ถึงเช่นนั้น เขายังคงเลือกสองทางอยู่ดี บอกกับพ่อกับแม่ว่าเขาถือศีลอดอยู่ มันเป็นเดือนรอมฎอนน่ะ ครอบครัวฝั่งแม่ที่ฟังก็ไม่มีอะไรจะพูด ที่ลูกจะทำสองอย่างพร้อมกัน พอกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ถามว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง เขาตอบว่ามันก็ดี เพราะดูเหมือนว่าเขาได้ทำกิจกรรมสองครอบครัว ภายในเวลาเดียวกัน แม่ที่เข้าใจดีก็เลยสอนลูกว่าศาสนาเป็นเรื่องซับซ้อนว่ามันไม่สำคัญว่าลูกจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำคัญที่ว่าเราศรัทธาแค่ไหนต่างหาก ระหว่างที่เขาอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนนั้น เขาก็ได้ยินพ่อกับแม่ที่ทะเลาะกันอย่างหนัก ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่หนักกว่าทุกครั้ง เขาที่ได้ยินก็รู้สึกแย่ ซึ่งพ่อกับแม่ก็โวยวายเสียงดังหนักจริง พอรู้ว่าลูกได้ยิน แม่ก็เข้ามาขอโทษ เอฟทนไม่ไหวเลยพูดออกไป ว่าทำไมทุกคนต้องให้เขาเลือกด้วย ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหน เขาก็กลายเป็นคนดูไม่ดี หากเขาเลือกมุสลิม ยิวก็โกรธหรือในทางตรงข้าม หากเขาเลือกยิว ก็ทำให้มุสลิมผิดหวัง แล้วแบบนี้เขาจะเลือกอะไรได้บ้างล่ะ แม่ที่ฟังก็ขอโทษ แต่ว่าเขาไม่ต้องการให้แม่ขอโทษ อยากให้แม่รับฟังเขามากกว่า แม่ที่ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ปิดไฟให้ลูกเข้านอน กระทั่งวันต่อมาจากนั้น เอฟก็มาช่วยงาน แต่เขากลับไม่มีสมาธิ หั่นของไปทำล่วงไป บางจังหวะก็แสดงความเครียดออกมาอย่างชัดเจน เชฟที่เดินมาเห็นก็ตรงเข้ามาคุย ถามว่านายเป็นอะไรไป วันนี้ทำงานได้ห่วยมาก เขาเลยบอกว่าเขาถือศีลอดอยู่ มันเป็นเดือนรอมฎอนน่ะ และมีอีกหลายเรื่องที่เขาต้องจัดการมากมาย ได้ยินเช่นนั้น เชฟก็ขอให้เขาหยุดทำงานซะ บอกว่าการทำอาหารน่ะ หากไม่มีความสุขก็อย่าทำ ไม่งั้นอาหารก็เสียรสชาติไปด้วย เอฟที่อารมณ์เสียจริงๆ เขาก็สวนกลับไป แล้วที่เชฟล่ะทำไปบ่นลูกน้องไปเชฟยังทำได้เลยเชฟที่ฟังก็หัวเราะบอกว่ามันไม่เหมือนกันและตอนนี้นายควรไปพักหาความบันเทิงให้ตัวเองได้แล้วเขาได้ทำตามที่เชฟแนะนำก็นึกขึ้นได้ว่าเขาทำเลมอนแช่เย็นเอาไว้ซึ่งมันก็แข็งเย็นได้ที่เลยนำมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ชิมเพื่อผ่อนคลายในการทำงานทุกคนที่ทำงานเหนื่อยๆร้อนๆได้ชิมอะไรเย็นๆแบบนี้พวกเขาก็สดชื่นดีแถมมันก็อร่อยเสียด้วยสิเชฟที่เห็นแบบนั้นก็ชื่นชมบอกว่าเวลาได้กินอะไรแบบนี้นึกถึงบ้านเกิดทุกทีสมัยก่อนลำบากมากนะหากได้กินแบบนี้คือสวรรค์เลยหัวเราะชอบใจกันใหญ่ก่อนจะคิดบางอย่างออกบอกว่าให้พรุ่งนี้เอฟมาเริ่มงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวแบบเต็มตัวไม่ต้องล้างจานอีกต่อไปแล้วส่วนเรื่องครอบครัวของเขาเอฟก็สับสนไปหมดสลับไปมาสองครอบครัวเช่นเดิมบางวันก็เป็นมุสลิมบางวันก็เป็นยิวทำตามในสิ่งที่ปู่ย่าตายายต้องการกระทั่งวันหนึ่งนั้นเขาก็เรียนรู้ในการหมักเนื้อแกะของย่าและขอแบ่งเนื้อแกะที่ย่าหมักมาให้เชฟได้ชิมบรรยายส่วนผสมให้เชฟฟังว่าต้องใส่อะไรลงไปบ้างก่อนที่เขาจะทำทาโก้และผสมเนื้อแกะให้เชฟได้ชิมเขาลงมือทำซอสด้วยตัวเองผสมทุกอย่างลงไปอย่างช่ำชองพอพร้อมแล้วก็เสิร์ฟให้ทุกคนได้ชิมเชฟที่ชิมก็ร้องว้าวเพื่อนร่วมงานทุกคนก็เห็นด้วยที่เอผสมผสานได้อย่างลงตัวก่อนที่เชฟจะเซอร์ไพรส์นั่นคือการมอบผ้ากันเปื้อนเชฟตัวน้อยให้กับเขาเขาได้เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากบอกว่าเขาหวังใส่สิ่งนี้มาโดยตลอดท่ามกลางเสียงปรบมือของเพื่อนร่วมงานที่ปรบมือชื่นชมเห็นด้วยในการเป็นเชฟตัวน้อยของเขาทำให้ในวันนั้นมันก็เต็มไปด้วยความสุขแต่ก็แน่แหละความสุขมันสั้นเสมอระหว่างที่เขากลับไปรอพ่อแม่ที่แคมป์เขาก็ได้เห็นว่าพ่อกับแม่ของเขามาถึงก่อนเวลาและกำลังโวยวายครูที่แคมป์อยู่ไม่เชื่อว่าลูกฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันมาส่งเขาทุกวันเขาจะไม่อยู่ได้ยังไงเสียค่าเล่าเรียนไปแล้วด้วยต่อว่าครูหาว่าครูปล่อยปละละเลยที่ไหนได้หันกลับไปเจอหน้าลูกตัวเองที่เดินถอดชุดแคมป์มาแต่ไกลพ่อกับแม่ที่เห็นแบบนั้นก็หมดคำจะว่าเรียกลูกขึ้นรถกลับไปเทศนาเขายาวเหยียดแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังเหมือนที่พ่อกับแม่ไม่เคยฟังเขาเลยเขาเปิดเพลงใส่หูฟังพิมพ์ข้อความส่งไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เชฟฟังพ่อกับแม่ได้เห็นว่าลูกไม่ตั้งใจฟังเลยยึดมือถือของเขาสอบถามเรื่องราวที่เขาหนีเรียนและไปเป็นลูกมือเชฟเนี่ยนะต่อว่าเชฟอีกด้วยที่รับเด็กไม่มีวุฒิภาวะไปทำงานแบบนั้นได้ยังไงจะฟ้องร้องให้หมดเลยก่อนจะเอามือถือของลูกกดโทรไปต่อว่าเชฟชอดยึดมือถือของเขาสั่งกักบริเวณจนกว่าเขาจะเปิดเทอมหลังจากเกิดเรื่องนี้พ่อกับแม่ของเขาก็ทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอีกจากเรื่องศาสนาตอนนี้กลายเป็นเรื่องลูกและเอฟที่ถูกกักบริเวณนั้นเขาก็เศร้าและเครียดมากเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่สามารถไปไหนได้เลยและไม่สามารถติดต่อเชฟได้ด้วยกระทั่งถึงวันที่เขาเปิดเทอมเขาก็ไปเรียนไปเช้าเย็นกลับทำอยู่แบบนั้นวนไปบางวันก็มาครอบครัวฝั่งแม่บางวันก็ไปครอบครัวฝั่งพ่อกระทั่ง1 เดือนต่อมาจากนั้นพ่อกับแม่ก็เรียกเขาไปคุยเรื่องสำคัญแจ้งว่าพ่อกับแม่กำลังจะหย่าร้างกันได้ยินเช่นนั้นเอฟก็รับไม่ได้คิดว่าเขาเป็นต้นเหตุร้องไห้เสียใจที่พ่อกับแม่จะเลิกลากันเพราะเขาพ่อกับแม่อธิบายว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับลูกเราสองคนมีปัญหากันบ่อยลูกก็เห็นอยู่แล้วนี่เราแค่ต้องการหยุดพักความสัมพันธ์เอฟไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องพักด้วยนอกจากว่าพ่อกับแม่ไม่รักกันแล้วเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรอเขาที่รับไม่ได้ก็ลุกเดินร้องไห้ออกไปเอฟที่เสียใจที่พ่อกับแม่จะหย่าร้างกันนั้นเขาก็นอนไม่หลับก่อนจะคิดหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ทั้งสองกลับมารักกันเหมือนเดิมเขานั่ง search หาข้อมูลเก็บเรียบเรียงเอาไว้ก่อนจะทำเป็นการ์ดเชิญปู่ย่าตายายมาร่วมทานมื้อค่ำที่บ้านของเขาเขาวางแผนคิดเมนูต่างๆเพื่อฉลองวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นเมนูสไตล์อิสราเอลหรือปาเลสไตน์เขารวบรวมผสมผสานคิดหาเมนูหวานคาวเพื่อให้ครอบครัวเขาได้ชิมเขาลงมือเข้าครัวด้วยตัวเองรังสรรค์แต่ละเมนูทำอย่างอารมณ์ดีตามที่เชฟมาสอนเอาไว้เพื่อให้อาหารมันอร่อยและคนที่กินก็จะได้มีความสุขก่อนจะจัดเตรียมโต๊ะเตรียมบ้านอย่างร้านอาหารรอทุกคนมาร่วมงานติดป้ายชื่อวางไว้ทุกคนพอปู่ย่าตายายมารวมตัวกันครบพวกเขาก็จะเริ่มทานแต่เอฟก็เบรกไว้ขอให้ทุกคนหลับตาก่อนซึ่งคนแก่เนาะสั่งให้ทำอะไรก็ไม่ทำหรอกลืมตาแอบดูนั่นแหละเอฟทำการร่ายมนต์ประหนึ่งว่าร่ายมนต์ให้อาหารมันน่ากินและอร่อยขึ้นแต่พวกคนเฒ่าก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยจะกินที่ตัวเองอยากกินเท่านั้นเอฟขอร้องให้ยากินเข้าไปแบบนั้นแหละมันจะได้อร่อยเข้ากันแต่ยาก็เขี่ยออกเหมือนเดิมซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนที่โต๊ะอาหารมีอะไรคาใจขนาดอาหารอยู่ตรงหน้าก็ทำท่ากินแบบอึดอัดแน่นอนว่าการรวมตัวทุกครั้งที่ไรมันก็จะเริ่มแตกแยกแบ่งแยกกันอีกแล้วพวกเขาเริ่มลำพึงลำพันพ่อกับแม่ของเอฟก็ต้องคอยเบรกขอให้พวกเขาหยุดพูดเรื่องนี้เอฟเองก็อยากให้ทุกคนมีความสุขพยายามเปลี่ยนเรื่องด้วยการเสิร์ฟอาหารที่เขาทำเองทุกจานแต่ทุกคนก็ไม่สนเริ่มพูดไม่เข้าหูกันแล้วจนย่าก็พูดไปพูดมาต่อว่าลูกสะใภ้ที่ปล่อยให้หลานชายหนีไปทำงานร้านอาหารมองว่าลูกสะใภ้เลี้ยงหลานไม่ดีเป็นแม่ที่แย่ทำให้แม่ของเอฟที่ได้ยินก็ไม่พอใจอย่างแรงเลยเถียงกันสนั่นโต๊ะอาหารเจียวจ้าวเหมือนนกแตกรังแล้วถามว่าคนฟังอย่างเอฟเขาจะรู้สึกอย่างไรแน่นอนว่าเขารู้สึกแย่มากที่ทุกคนเถียงกันฉอดๆขนาดว่าเขาตั้งใจรังสรรค์ให้วันนี้เป็นวันที่ดีตั้งใจจัดเตรียมทุกอย่างแต่ครอบครัวดันเถียงกันเรื่องเดิมๆไม่มีใครสนใจอาหารอยู่ตรงหน้าและไม่พอไม่มีใครสนใจความรู้สึกเขาด้วยทุกคนเอาแต่โวยวายมองไม่เห็นความตั้งใจของเขาที่เขาตั้งใจทุกคนได้กินอาหารและรวมตัวครอบครัวแต่ทุกคนกลับแบ่งแยกเถียงกันเช่นเดิมแบบนี้เอฟที่ทนฟังมา20 นาทีได้มันก็ทำให้จิตใจของเขาแตกสลายไปหมดเขาทนไม่ไหวแล้วนั่งร้องไห้เสียใจตรงนั้นแต่ทุกคนกลับไม่เห็นเขาเลยจนในที่สุดเขาตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าแล้วเดินออกไปขนาดว่าเอฟออกจากบ้านเป็นชั่วโมงแล้วทุกคนยังเถียงกันไม่เลิกไม่มีใครรู้ด้วยว่าเขาออกไปตั้งแต่ตอนไหนเอาแต่เถียงกันอยู่แบบนั้นพอมีกลิ่นไหม้ในครัวก็เพิ่งจะรู้ว่าหลานชายหายไปเรียบร้อยกว่าจะรู้ตัวได้เอฟก็ไปถึงไหนถึงหนึ่งแล้วพวกเขาทำให้วันดีๆเสียกันหมดพอรู้สึกผิดเลยช่วยกันตามหาหลานชายกระจายออกไป แต่หาเป็นชั่วโมงก็ไม่เจอส่วนเอฟในตอนนี้เขาก็วิ่งร้องไห้ไปทั่วปู่ย่าตายายตามหาหลานและคิดว่าไม่มีทางเจอหรอกเลยกลับมารวมตัวกันที่บ้านอีกครั้งพวกเขาที่เหนื่อยและเครียดก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแม่โทรไปฝากข้อความให้ลูกชายติดต่อกับปู่ย่าตายายรู้สึกผิดก็มานั่งทุกข์ใจรวมตัวญาติที่เห็นว่าแม่ของเอฟเครียดและกังวลไปหมดเลยหาชาอุ่นๆมาให้กินก่อนญาติจะกล่าวขอโทษลูกสะใภ้บอกว่าเราสองคนก็ต่างเป็นแม่คนเหมือนกันไม่มีคู่มืออะไรบอกเราได้หรอกว่าเราทำถูกหรือทำผิดเราแค่ต้องเรียนรู้ส่วนตากับปู่ก็ภาวนาสวดมนต์ซึ่งนี่ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงมากๆทุกคนยังคงหาเอฟไม่เจอกลับมาให้กำลังใจกันและคิดว่าเราต้องกินอะไรสักอย่างเพื่อให้เราผ่อนคลายขึ้นและเราจะได้หาทางออกได้ก่อนจะเอาอาหารที่หลานชายทำนั่นแหละกลับมาจัดโต๊ะอีกครั้งซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนจะได้ชิมอาหารฝีมือของเขาอย่างจริงจังอย่างที่ไม่ต้องถกเถียงกันไม่ต้องมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวไม่ต้องแบ่งแยกและไม่ต้องโวยวายเป็นการกินอาหารฝีมือของหลานชายจากหัวใจจนได้รู้ว่ามันอร่อยและลงตัวมากๆกว่าจะเข้าใจกว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ก็ต้องเจอเหตุการณ์ทุกข์ใจและสานความสัมพันธ์ด้วยรสชาติอาหารของหลานชายที่เอฟตั้งใจรังสรรค์ให้ครอบครัวได้ทานและตอนนี้ครอบครัวก็เข้าใจทุกอย่างแล้วในความตั้งใจของเขาทำให้พวกเขาก็ปิ๊งไอเดียดูโซเชียลของหลานชายจนได้รู้ที่อยู่ของเชฟว่าอยู่ที่ไหนพ่อกับแม่ที่เห็นแบบนั้นก็จะรีบตามไปที่นั่นส่วนเอฟตอนนี้เขาก็แอบเข้ามาในครัวเชฟที่รับสายจากแม่ของเขาก็ตามมาที่นี่บอกเล่าว่าครอบครัวของเขาเป็นห่วงมากนะตัวเขาเองก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเขาพยายามแล้วเขาพยายามผสมผสานแล้วเขาพยายามทำให้มันลงตัวแต่มันก็ไม่ลงตัวพวกมันไม่เข้ากันทุกอย่างไม่เข้ากันเขาทำทุกอย่างพังหมดก่อนจะร้องไห้ที่เขาทำให้มันแย่กว่าเดิมเชฟที่ฟังก็สอนบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกบางอย่างมันปรองดองกันไม่ได้ยังไงยังไงมันก็ไม่ได้ต่อให้เราพยายามแค่ไหนหากมันไม่เข้ากันมันก็คือไม่เข้ากันฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือเป็นตัวของตัวเองในตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ตามมาเจอเชฟปล่อยครอบครัวได้อยู่ด้วยกันพ่อกับแม่ตรงไปสวมกอดและขอโทษร้องไห้กอดกันอยู่เช่นนั้นก่อนจะพาลูกชายกลับบ้านกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเอฟที่ตื่นมาก็ได้เห็นว่าอาหารเมื่อวานที่เขาทำนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายกินกันจนหมดเกลี้ยงแล้ววางจานให้เขาล้างเอ้ยไม่ใช่เขาที่เห็นก็รู้สึกดีที่ทุกคนชอบอาหารของเขาและกินกันจนหมดกระทั่งในซัมเมอร์ต่อมานั้นเอฟก็ได้มาออกบูธกับเชฟซึ่งวันนี้เชฟก็ทำอาหารสองสัญชาติที่ผสมผสานกันระหว่างบราซิลกับอเมริกาก่อนเราจะได้เห็นว่าครอบครัวของเอฟสองครอบครัวมาเที่ยวชมงานสตรีทฟู้ดด้วยส่วนเอฟก็มีหน้าที่ทำน้ำผลไม้แช่เย็นเพื่อมาวางขายพอเห็นครอบครัวมาก็นำไปเสิร์ฟให้ได้ชิมพวกเขาที่ได้ชิมก็พูดคุยเรื่องความอร่อยแทนที่จะคุยเรื่องสัญชาติหรือศาสนาทำให้บรรยากาศครอบครัวมันก็เป็นครอบครัวที่ลงตัวไร้ซึ่งการแบ่งแยกเพียงแค่เราเปลี่ยนเรื่องคุยหันมาคุยเรื่องรสชาติหันมาคุยเรื่องความอร่อยมันก็หยุดเรื่องความแตกต่างได้แล้วเอฟเล่าว่าไม่ว่าจะอับราฮัมหรืออิบราฮิมแต่เขาคือเอฟของทุกคนก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ บางทีของอร่อยที่ถูกใจก็ต้องแลกกับไตที่ถูกเค็ม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.2 ดาว และหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป